สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ นะครับ โอ้ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วครับกับต้าแมคโครสเมืองนะครับ Excavator นะครับผมนะครับ ปีใหม่ครับคลิปแรกครับ วันที่5เนาะวันนี้ก็วันที่5เดือนมกราคม64นะครับ คลิปแรกเปิดหัวครับ กับเจ้า โกเบนะครับ SK 140 LC Super M นะครับ กับทีมงานน้องเทคเตอร์นะครับ เปิดหัวเปิดศักราชนะครับ เล่นงานใหญ่ครับ โอ้ ดินเหนียว งานฉีกคันนะครับ ตั้งคันบ่อใหม่นะครับ น่าจะอยู่นี่ประมาณอีก น่าจะ3 วันได้ครับ น่าจะ3 วัน นะครับ กับพี่เดียวนะครับ พี่เดียวซุ้มล้อเหล็ก นะครับ กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ รักษาระยะห่างนะครับเพิ่งกลับมานะครับ ห่างจากแมคโครประมาณ20 เมตรนะครับ โอ้ ใกล้ไม่ได้ใกล้กันไม่ได้ ต้องทำ ตั้งตักดินขึ้นอยู่นะครับ ตั้งคันนะครับ ไปดูกันใกล้ๆนะครับ ดินเหนียวครับ บ่อนี้คันนี้นะครับ ดินมันสไลด์นะครับ ตั้งใหม่ครับ XM นะครับ ดากระดกทุกวันนะครับ กระดกแน่นอนนะครับ ดินเหนียวแบบนี้นะครับ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานกับลูกพี่นะครับ คิดถึงครับคิดถึงนะครับ กลับบ้านไปกับ10 วันนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว เพิ่งมาเห็นครับงานใหญ่เลยนะครับ ฉีกคันตั้งไว้โอ้โหแบบ ใหญ่อลังการงานสร้าง โอ้ยิ้มแล้วเมื่อกี้ โอ้เข้าใกล้กันไม่ได้ครับ วันนี้นะครับ กับน้องก็เข้ากันไม่ได้วันนี้นะครับ ต้องพักต้องห่างกันก่อนนะครับ โควิดครับพี่น้อง งานใหญ่งานใหญ่นะครับ แต่ตูดลายหมดแล้วนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ที่มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะนะครับสติ๊กเกอร์ก็มาแล้วนะครับ รอการส่ง เนี่ยดากนี่เหนียว ถ้าไม่อันนั้นจริง ๆ วันนี้น่าจะได้ขึ้นขับแล้วเนาะแต่ว่าโควิดครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องรักษาระยะห่างก่อนนะครับ เอาดูอาจารย์เดียวขับครับ งานแบบนี้ต้องเป็นผมเลยตักให้แกเนี่ย ดูเลยนะครับดินมันเหนียวอยู่ ขึ้นได้ขึ้นได้ รักษาระยะห่าง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขึ้นไปข้างบนก่อนท่านผู้ชม มันต้องมุมแบบนี้นะครับนี่มุมใกล้ๆนะครับ ขึ้นเลย มาแล้วมาแล้วนะครับ กลับมาให้หายคิดถึงกันแล้วนะครับ โอ้ ทีมงานรถน้ำเค็มนะครับ เดี๋ยวก็พักเที่ยงแล้วนะครับพี่อ้นรับพี่เดียวกลับเนาะขึ้นรถกับผมไม่ได้ นะครับ ไม่เจอกันนานเพื่อนหมดดากโอ้โห แฟนๆถามหากันยกใหญ่แล้ว คิดถึงกันนานแล้วนะครับ งานก็จะมี เนี่ยฉีกคันตั้งคันนะครับ คันบ่อกุ้งเนาะนะครับนั่นฉีกไว้คันดินสไลด์นะครับโนน หลายจุดครับ น่าจะลุมเลนด้วยแหละครับเนี่ย แต่ตรงนี้เล่นใหญ่เลยนะครับ โอ้ คลิปแรกคลิปเปิดหัว สวยๆครับสวยๆดูกันยาวๆเนาะนะครับ โอ้ ระวังนะครับระวังเด้อ บุ้งกีทำใหม่นะครับ รถ จะ2 ปีกว่าเพิ่งได้ทำบุ้งกีนะครับ มาเอาแค่ครึ่งใหม่นะครับ ไม่ได้ยินแล้วเสียงบุ้งกี แน่นครึกเดิม วันนี้ดาก็จะกระดกหน่อยนะนะครับดินเหนียว นี่ อยู่กันใกล้ๆนะครับให้ชมกันเลยนะครับเอาแบบใกล้ๆไปเลย งานก็เนี่ยครับ ตักดินตั้งคันนะครับวันนี้ เดี๋ยวติดตามให้เลยให้ดูให้เสร็จเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับตัดมาแล้ว โอ้ลูกพี่ คิดถึงครับคิดถึงไม่ได้เจอกันนาน นะครับคิดถึงมากนะครับ กะว่าจะไปถ่ายทีมงานหกล้อจันทบุรีก็ไม่ได้ไปนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ โอ้ พี่อ้นก็นั่งแล้วรอพี่เดียว นี่ เอาแล้วเอาแล้ว สวยครับสวยลมก็จะแรงหน่อยนะท่านผู้ชม นะครับนี่ ตอนนี้ก็เวลา ใกล้แล้วนะครับ ขับสบายเลยขา โอ้โห ทุกด้านทุกมุมครับดูกันยาวๆนะครับ น่าจะ 4,800 แล้วนะน่าจะ 5,000 แล้วน่าจะถึง 5,000 แล้วครับ ช่วงที่ผมไม่อยู่นะครับ ก็พี่เดียวก็ไม่ได้ไปไหนนะครับฉลองปีใหม่อยู่ที่บ้านนะครับ แต่ผมมีภารกิจที่ต้องกลับบ้านเนาะเลยต้อง ป้องกันตัวนิดนึงนะครับโอ้จะตกแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับ ต้าแมคโครสเมืองนะครับทั้งเพจนะครับ เพจต้าแมคโครสเมือง Excavator and Truck เนาะนะครับ TikTok ต้าแมคโครสเมืองนะครับเข้าไปดูได้นะครับผม กับทีมงานรถน้ำเค็มครับขวัญใจวัยรุ่นนะครับทีมงานนี้นะครับ ดูกันยาวๆครับกับดินเหนียวๆเนาะ งานฟาร์มนะครับ ก็จะทำอยู่แบบก็จะมีงานประมาณนี้นะครับ ถ้าว่าไม่ได้ทำบ่อใหม่นะครับก็จะเป็นงานซ่อมมากกว่านะครับ ดินสไลด์คันสไลด์เนื่องจากการใช้งานที่นานนะครับ ก็จะมีการผุพังไปบ้างนะครับดินสไลด์นะครับ นี่ สวยครับ XM นะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าอยู่แบบนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเรื่องประหยัด แต่ดินแบบนี้ก็ สนิมเนี่ย ดินเหนียวอย่างเงี้ยครับดินน้ำเค็ม โอ้ แน่ พี่เดียวได้ตักตรงนี้หมดแล้ว แล้วก็หยุดนะครับพักเที่ยง เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับไปดูมุมล่างก่อนนะครับ ไปดูความคืบหน้าของงานก่อน เปิดตาครับ โอ้ ดูท้ายดูท้าย เสียดายนะครับ เสียดายนะครับ ถ้าไม่ติดว่าโควิดเนี่ย น่าจะอยู่ ถ้าไม่ได้กลับบ้าน น่าจะขึ้นอยู่ตรงนู้นแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ห้องคนขับแล้วนะครับ ฟันฟันฟัน แค่ฟันก่อนนะครับ เนี่ยครับ งานตั้งคันเนาะนะครับทีเดียวก็ตั้งคันไปนะครับ สวัสดีนะทุกคนนะ ที่เข้ามารับชมนะครับ ดินแบบนี้ตั้งคันสวยครับนะครับ ตั้งและบดอัดแน่นกึกเลยครับถ้าดินแบบนี้นะครับ โอ้สวยสวย เดี๋ยวขึ้นไปดูมุมบนนะครับ จะได้เห็นว่างานไปถึงไหนแล้วเนาะนะครับ กับพี่เดียวนะครับ เพราะตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างบ่ออยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะ เนี่ยครับมุมบนนะครับ ฉีกคัน นะครับคันใหญ่เลย บนเนาะนะครับ พอฉีกออกงูดินมหาศาลเลยครับ ใกล้แล้ว เลิกตรงเวลาครับพี่เดียว เหลืออีก10 นาทีนะครับ เดี๋ยวรอพี่เดียวนะครับรับพี่เดียวไปด้วยนะครับ ผมก็ป้องกันตัวเองนะครับเสียงชัดไหมเนาะนะครับก็ อย่างว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเอง save ตัวเองนะครับยืนในระยะห่างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกับต้าแมคโครสเมิง Excavator นะครับ กับช่อง YouTube ช่องน้อยๆนะครับกับทีมงานน้าอ๋องเทร็คเตอร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปใหม่นะครับคลิปเปิดตัวเปิดหัวนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ก็พามาดูหน้างานนะครับพามาดูพี่เดียวนะครับ กับ104นะครับ XM นะครับ คนเดียวนะครับวันนี้นะครับน่าจะอยู่นี่3 วันอย่างที่บอกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับว่าทำไปถึงไหนนะครับ ออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับ กับทีมงานรถน้ำเค็มนะครับ ไปติดตามกันได้ครับกับพี่เดียวซุ้มล้อเหล็กนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เราเจอกัน